โลหนึ่งครับผม นี่ครับ หนังวัวครับโลหนึ่ง เนื้องัวโลหนึ่ง เอาดีเอาเพื่อเอาเพีย ใช่ไหม
หอมผักชีไหมเชียร์ป่ะ
เอาครับ เอาดีด้วยปะ เอาดีด้วยครับ
เลือดไม่เอา
เลือดไม่เอาครับเอาดี
ต้องสั่ง
ต้องสั่งใช่ไหม อ๋อ ว่า เอาดีเอาเพื่อเอาเพีย ใช่ไหม
หอมผักชีไหมเชียร์ป่ะ
เอาครับ เอาดีด้วยปะ เอาดีด้วยครับ
เลือดไม่เอา
เลือดไม่เอาครับเอาดี
ต้องสั่ง
ต้องสั่งใช่ไหม อ๋อ ว่า โลหนึ่งครับผม นี่ครับ หนังวัวครับโลหนึ่ง เนื้องัวโลหนึ่ง เอาแล้วครับผมเตรียมการแล้วครับผมก่อไฟแล้วครับ นี่ครับเนื้อของเราที่หมักไว้ครับ โลกว่าครับเนื้อก้อนนี้
ที่ร้านนั่นนะ
อันนี้มีลูกค้ามานั่งรอนะครับนั่งรอ
นะ
หรือหรือจากบ้านผม
คิว
ผมเป็นคุณแล้วนะ
ไม่ใช่ เอ่อสีมงคลนะ
นะครับไฟกำลังได้ที่ครับผม ฮะ
อันนี้รับน้ำหนักไหวไหมเนี่ยคุณชัย
ต้องดูอ่ะ
มันทำท่า บางจังเลย
ย่างสองรอบ
โอ้ยโหแตกแกงไป
นี่นะมีเดียม
ย่างสองรอบ ฮะที่ร้านขายอย่างนี้นะ ที่ร้านขายอย่างนี้เลย
หา น่าจะ
เอาเอาคิวดีเลย
เอ้ยลองกินเนื้อพญาวังเนื้อ
ลูกแรงก็ไปแถว หา เรื่องมือ ไฟตัด ผ่านไฟมันมีสี่ห้าตัวใครไม่รู้โอ้โหใครไม่รู้เลยอะไร ไฟไฟตัด เยี่ยมทำสะอาดสีเล็กพวกไทย ปั่นจักรยานแล้วก็ยิ้ม อันนี้จะ กลุ่มควันแล้ว เหมือนเนื้อสเต็ก มันสูงไหมเตาอะ จับลำบาก ต้องอยู่ที่พอซื้ออยู่หรือเอาเตาขึ้นมาเลย เอาสูงจริงเลย
ปุ่ม ปุ่ม
เฮ้ย เปิดทำไม
ปิดเพลงหน่อยปิดเพลงหน่อยปิดเพลงหน่อย
มองมันเข้า จะเต่าจะเต่าไอ้นั่นไปไหน เองแน่นอนข้างนอก
พูดไปแล้ว
เองไม่รู้หรอกลูกเยอะ ปิดดิ
ไม่เหลือ บางจะ
เอาถังแก๊สดิขาหนู อืม
ครับ
หลังบ้านเนี่ยผมเลยที่มันขึ้นสูงขึ้นนะ ไม่งั้นไปซื้อร้านของเก่าอะไรที่เขาเผาเนี่ยนะ เขากำลังผ่ากำลังตัดนั่นน่ะ ร้านของเก่าเนี่ยเขาวางกองเต็มมันมีแต่ถังแก๊สนั่นเลย
เอามาทำเตาเอง
เขาชั่งกิโลเขาเขาก็ชั่งกิโลขายให้เราเหมือนกัน เขาผ่าครึ่งมา หนาที่กันเลยนะ ร้อนดีด้วย เนี่ยมาวางได้เลยขาด พี่โอโอ้โห ครับ คุยเสร็จคุยเสร็จแล้วก็เดินมาพาย
พักก่อนพักก่อน
หมายตรงนั้นมันจะล่อเลย กูยิงนี้เนี่ย
เดี๋ยวพักสักห้านาทีครับผม
ห่วงเว้ยเนี่ยมันยังพอขี่ได้
อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะอันนี้ ปลากิริ้ว
ครับผม
ปลากิริ้วห่อทองใช่ไหม
ใช่
เอาเลย เชฟนิกกำลังย่างอยู่ครับ
ไหนไหนทองอ่ะ
อ่า
ทองอ๋อทองกลับไปแล้วอ๋อโอเคครับ
ข้างล่าง มีงกเสร็จ แล้ว มารอบสุดท้ายเลยนะ แหม พอแล้วพอแล้วมั้ง
ขึ้นเลยนะครับ
อืม
ได้แล้วนู่นนะ
นี่
นี่
ไปเลย อันนี้น้ำจิ้ม เรียกเอาจะมี แจ่วมะขาม แจ่วมะขาม นี่แจ่วขมนี่ แจ่วขม เดี๋ยว
ก็รีบพาแม่ไปไปถึงนู่นกี่โมง
พาไปไหนครับ ไป
อันนี้พักไว้ห้านาทีครับยัง
สองโมงโมงกว่า
ไม่ถึงครับ นี่ครับ
ไป ที่ปอบอ่ะ ปอบ
อือหือ
ปอบ
นี่ครับนี่ครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดเลยครับ สุดยอด ลองชิมหน่อยสิชิม เจ้าผมพอดีป่ะหรือว่า
ไม่เอา
ได้ไหม
อย่างนี้ต้องไป ทำรายการคู่กับ อีทนะเนี่ย
อืม
นะ
แตกแดกตับ
อันนี้อีทอันนี้อีทเลย
ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสนี้ต้องคู่กับอีทเลย
อืม
นะ
นี่ตากล้องน้ำลายไหลแล้วครับ อืม เป็นไงเป็นไงรสชาติ หมัก
อืม
แซ่บนี่
ก็
เอ้า มาท่าน ศึกมาเมื่อวานเนี่ยดูดิ ท่านเอาไปข้างล่างนะ จะเห็นเออ บรรยากาศยามเย็นครับผม มืดแล้ว
ได้แค่
เอาเลยคำนึงอ่ะเป็นคำเลยอ่ะ ใส่เป็นคำเลย
โอ้ย
อืม อุ้ยหืม โอ้ย นี่ นี่นี่ อืม
สุดยอด
โอเคผมบ้าง ผมขอใช้มือแล้วกันครับ นะครับนี่ครับชิ้นนี้นะครับ มา
แล้วตอนพี่ จอดอยู่เฉยๆมันดังมันดังอะไรวะแก๊ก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 
อืม
รถอะ ดังหวี่ป่ะ ไป แม่งก็ลูกปืน
เอาอย่าง
ลูกปืนเตะ
อร่อยครับผม
ได้ให้ทำเปลี่ยนทั้งคลัตช์เลย เปลี่ยนคลัตช์เป็นลูกปืนใหม่
อะไรก็ทำเนาะ
ขึ้นไม่ขึ้นไม่มันฟังอยู่ มันดัง เอ๊ะ อืม
ครับ
นี่ครับ
ห้าทีแล้วก็ลงใหม่ครับ
กูโทรไม่ได้กูโทรตามแม่มันกลับมา
พ่อพ่อพ่อ พ่อ โอ้เดี๋ยวเครื่องร้อนเดี๋ยวเครื่อง
เฮ้ยมีอะไรแตะอยู่บนนี้เนี่ยเมื่อกี้
อะไรครับ
อะไร อ๋อ
ผมจะกินด้วยครับผม
อันนี้มันคือส่วนไหนของเนื้อวะ เนื้อเหมือนมันฟูเนาะเด้งเนาะปั๊มเนาะปั๊มนอก เหมือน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 เอ้ยเนี่ยนึกนึกถึงตรงน่อง
หลัง
น่องขา กับยาง อ้าวคุยเนี่ย เอาหรือกราบ เอาอยู่บ้านเนี้ยอยู่กับพี่ชัยยุทธกำลังนั่งจอยอยู่เนี่ย เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย เออไม่บอกหรอกพี่ยุทธอ่ะอืมผมว่าจับน้องอย่างโลกไม่เอา
เอาด้านข้างเลยอ่านั่นแหละ เพราะว่ามันอยู่ข้าง
ยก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 ขึ้นยก
โอเคพักเลยพักก่อนพักก่อน
พอแล้ว
พักก่อนนะพักก่อน
เปิดไฟ
อ่าพักก่อน
เนื้อเนี่ยเดียวแบบแบบนี้แหละ
เดี๋ยวต้องปรุงให้สุกก่อนแล้วก็มาทำ
ไหนไปใช้ไอ้ที่เปิดอ่ะเลย
คลิปนี้ก็ยาวๆเลยนะครับไม่ตัดต่อนะครับ มีเพิ่มเพิ่มแสงเลยนะ
ชอบเพื่อนพี่ชัยอ่ะเดี๋ยวเพื่อนพี่ชัยอ่ะมันมีคนนี้
อ่ากินเลยกินเลย
มีตัวตามรอบที่สองแล้วไม่มาผมอยู่ในบ้าน มันน่าจะเป็นคู่ไงเนาะ
ใช่คู่หนึ่ง
ตัวผู้ตัวเมีย ไม่หยุดเลย เออกำลังย่างอยู่เนี่ยย่างเดินมา
อร่อย
ต้องพูดหรอ
เนาะกินแล้วผมอ่ะ
นะ
สุกขนาดนี้พอแล้วเนื้อสเต็ก มาดูคลิป ในทีวีไม่สุกขนาดนี้ ไปกินไอ้
คือกินแบบไม่ไม่เหนียวฟันอ่ะ อร่อย
มันมีฟาร์มเอทีนี่ขอนแก่นนะ
แล้วกลิ่นมันไม่ใช่แบบเนื้อไทยนะกลิ่นของเขาอ่ะมันเป็น
หอมหวาน
หอมอืม แหกนี่แหกแหกนี่ อ่า เอาไว้ง่ายก่อน เดี๋ยวพี่จะทำกันมัน โอ้โหแสงไม่พอ
แทงกบเลยวะ นะ พี่ชัยได้กบทุกขนาดนี้แล้วโอ้โห
อันนี้เขาเรียกว่าเนื้อเสือครับ แล่มาสด
วันนี้ทำไร
ๆย่างไปเรื่อย
เนี่ยสุกในแดงแบบนี้กินอยู่ เนื้อสเต็กอะ
ๆ
เป็นถนนใหญ่แล้วแหละ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ได้อีกกุ้งแล้ว เป็นคนที่ไหน
ได้ยังได้ยัง เอายัง
ใช่แล้วใช่แล้ว
ลองมาแล่สักหน่อยดิ โอเคอ่ะ ลองดูที่ไฟไม่ถึงเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลยเนี่ย เออเออ
เฮ้ยนี่เลยไว้ไว้บนบนเขียงนี่เลยอ่า
ธาตุเลยธาตุธาตุธาตุ โอ้
อืม
สไตล์สไตล์สไตล์ สไตล์ยุโรป เลยปาดออกเลย ฉ่ำเลยทีนี้
ได้ไหม
ได้ได้ ติดมันด้วยยิ่งดี อย่าให้ตกนะเสร็จได้หลังนะ อืมแค่นี้ กินบนเอ่อรับประทานบนเขียงครับ อืม
เนื้อมันต้องอย่างนี้นะ
อืมนั่นแหละมันเยี่ยมแล สุดๆแล้ว
มีด้วยใช่ไหม
อ่า นั่นแหละลอง
เออ
ลองเลยชิมเลย
ไม่เราก็ไม่ปฏิเสธนะ เอานี่ไง อยากรู้ว่า
วันนี้ นี่
เนื้อมันเข้าเปล่าไง ยอดแล้ว
อืม ยังไงนุ่มไหม
อืม
โอ้หากินยากนะเออได้นะ
โหได้ได้ได้ ได้แล้ว
อืมเอาไว้งี้ก่อนถ้าจะกินก็ไปอุ่นเอา
อ่ะได้
อ่า
ทำเลย
โอเค
บ๊ะ
โบ๊ะบะ เดี๋ยวผมขอลองชิมสักหน่อยนะครับ นี่ ติดมันครับผม นี่นี่นี่ติดมัน เดี๋ยวคมครับ มาครับ นี่ครับ อืม อร่อยมากครับผม
เดี๋ยวแบบ ไปเดี๋ยวผมมานะ
อ่ะ เนื้อยังแดงอยู่เนื้อ เนื้อยังแดงอยู่นะครับ อืมอร่อยไหม เฮ้ยนี่
ยอด นะ
ยอด สุดยอดครับผม
อร่อยครับ
อร่อย
ลองกินทำเองกิน ยอด แฮปปี้อร่อย
นั่นน่ะ นานๆมาทีก็ซื้ออะไรมาทำกินกันครับ อร่อยมาก
เนี่ยแบบเนี้ย เมนูอย่างเงี้ยอร่อยสุดยอดครับ
ๆอ่า กินชิวๆชิวๆอืม
ชิวๆครับอร่อย
เดี๋ยวถ่ายด้วย เออ ตำๆหน่อยตำๆหน่อย อืม
สวัสดีเลย
โอ้ยไม่ต้องหวัดดีแล้วมันลีลาเอออ่ะ
ร้อนเลย
อืมเชฟมาเองครับผมอ่า
นี่ อย่างนี้สด
อ่า
นี่
อ่า
ผมดูให้ดู
อ่า
แต่ตรงนี้แดงนิดหน่อยครับ
อ่า
จะกินได้ สดอย่างเงี้ยเอออร่อย
อืม
กินปิ๊บปิ๊บเดี๋ยว
สดเลยสดเลย อ่า
อืม
เป็นไง
สุดยอด
อร่อยครับ
น้ำหมักเครื่องเทศนี่โอ้โห
อืม นั่นแหละนานๆกินที
อร่อย
ผมมาก็ได้กินนะครับ
ครับ
ถ้าพวกเขาอยู่ก็ไม่ได้กินกัน เพราะพวกเขาไม่มีคุณทรัพย์ไปซื้อนะ
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้ผมก็ยังอยู่อีกวันหนึ่งแล้วก็ วันลืนผมก็กลับแล้ว มาอยู่ แค่ สี่วันห้าวันครับเดี๋ยวก็กลับเข้ากรุงเทพเหมือนเดิม มาอีกทีก็สงกรานต์ครับ หรือก็ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์อะไรเงี้ยครับ ก็มากินกันอย่างนี้เหมือนเดิม สเต็ปเดิมครับ หาซื้ออะไรมาทำกินกันที่บ้านครับ สบาย
แกงงู
กินที่บ้านไม่ต้องออกไปกินข้างนอก
แกงงูที่สุด
ดีที่สุด
แกงงู
เอางูไหนมาแกงอ่ะ
ไม่รู้
อืม
<laughs> จับไปเป็นด้วย
เขาเป็นสัตว์อนุรักษ์แล้วกินเขาไม่ได้แล้ว ครับผมฝาก วิดีโอนี้ด้วยครับ ฝาก
ไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ผมครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
อร่อยนะ นี่นี่ ใครกิน
เอาเลย
พี่ไหม
อ่ะเอาเลยเอาเลย
เอาละ เดินมา พูดดิ
โอ้โห
อืม
นู่นน่ะ
อืม ยอด
หันมาทางนี้เนี่ยกล้องอยู่นี่เออ
โอเค